ช่วงอร่อยรอบจานโดย Image Holiday เราอยู่กันที่ปีนัง วันนี้คุณเอและคุณนิรุตขอพาคุณผู้ชมมาที่โรงแรม Seven Terrace เป็นโรงแรมระดับ 4 ดาว เพื่อที่จะมาทานอาหาร Peranakan อาหารที่เกิดจากการผสมสารกันระหว่างจีนกับมาลายู หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับ ส่วนรสชาติจะเป็นยังไง เรามาติดตามชมไปพร้อมกันเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
นี่อะไร
หอมอ่ะ ขออนุญาตวาง
โอ้แกงลูกไหน
ลูกไหนล่ะ
ลูกเนี้ยเขาเรียกลูกไหนเนี่ย
โอ้ตกใจหมดเลยนั่นไง
อุ้ย
อุ้ยครับ
โอ้ยพูดไทยได้เหรอครับ
โอ้โห
พี่ชื่ออะไรครับ
สตีเวนครับ
โอ้สตีเวนพูดไทยเก่งครับ
สตีเฟน ไทยเก่งขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลย เราพี่น้องกันคุณผู้ชม ไทยมาเลเซียปีนังนี่เรียกว่าสนิทกันเลยนะครับแล้วบางท่านก็พูดภาษาไทยได้แล้วนั่นมาสบายใจได้ แล้วก็กับข้าวเนี่ย หน้าตาก็ไม่ค่อยจะดู เขาเรียกอะไรแปลกตาเท่าไหร่นะครับ
แปลก
นี่คุณผู้ชม
หมูกรอบนั่นแหละแต่ก็ทำมาชิ้นใหญ่จัง
ไหนๆแล้วขอโทษ
เอาเลย
เข้ามือผมแล้วนะครับถือว่าเป็นของผมแล้ว
เราชาวบราดกัน
นี่คุณผู้ชมฮะหนังเขาเนี่ยลอยออกมาเรียบร้อยออกจากตัวมันตรงลาก่อน
โอ้โห จิ้มก่อนดิ
จิ้มน้ำจิ้มก่อนขออนุญาตจิ้มน้ำจิ้มก่อนตรง
ซีอิ๊วดำหวาน
ไป
ซีอิ๊วดำหวานเนี่ย
โอ้โห
ซีอิ๊วดำหวานมาป้ายๆบนเนื้อนี่หน่อยติดมั่นหน่อย
นี หนังก่อนเลย
ครับ
น้ำซอสเขาเนี่ย
ซีอิ๊วหวาน
ไม่ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆนะก็ปรุงบางอย่างลงไปเพื่อให้เรารับประทานกับหมูได้แบบตลอดรอดฝั่งคือไม่เลี่ยนกลางทางซะก่อน
มัน หวานกับมันมันจะเลี่ยน
ครับอร่อยทีเดียว
ไล่ไปตามเข็มนาฬิกานี่อะไรครับอะไรยำครับ
ครับ นั่นคือยำถั่วพลูคุณผู้ชมครับ
โอ้
เนาะนี่มีทับทิมด้วยคุณผู้ชม
ใช่ครับ
เปรี้ยวไหมมันไหมหอมไหม
ไม่เปรี้ยวไม่มันไม่หอมอร่อย
อร่อยนะฮะ
แต่ว่ามีความเกี่ยวข้องของมะพร้าวเข้าไปด้วยหรือมะพร้าวคั่วลงไปหรือว่า
ครับ ครับมะพร้าวคั่ว
เป็นน้ำสลัดที่มีมะพร้าวเกี่ยวข้องมีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยเขาจะไม่มีเปรี้ยวหวานมันเค็มแบบน้ำยำบ้านเรามันจะเฉยๆ ทานได้หมดจานก็ไม่รู้สึกเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไร
นี่เป็นอาหารจานแนมเลยก็ว่าได้แนมกับอะไรทุกอย่างได้เลยเพราะเขาไม่เป็นกวนรสคนอื่นเขา
ไม่กวน
มีเผ็ด นี่คุณผู้ชมทีเด็ด อันนี้ไก่ครับไก่ในน้ำซอสเหมือนกับพะแนงไก่ไหม
เกยเอรี โอ้ขลุกขลิกก็ต้องพะแนงเด็
คลุกคลิกคลุกคลิก
หมูตัวนั้นสะโพกเลยนะ
นี่สะโพกนี่ของโปรดคุณนิรุตเลยครับ
โอ้ สะโพกติดบั้นท้ายไหม
นี่ติดมันท้ายหน่อยซอสประมาณหนึ่ง
แต่จริงๆแล้ว คนไทยเรา
ครับ
นิยมทานพวกพะแนงกับข้าวนะครับเพราะงั้นผมก็จะต้องทานคู่กับข้าว
ครับ
เหมือนกับไก่ย่างมีขมๆหน่อย เป็นพะแนงที่ไม่หวานดูเหมือนจะเผ็ดเอาซะด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ทั้งที่ทานกับข้าวนะครับ
ใช่ครับทานเล่นเผ็ดครับคุณผู้ชม
พี่เอ๋ทานเล่นเผ็ด แค่นี้แหละเยอะๆเยอะไปแล้ว
นี่คุณผู้ชมนี่คือเป็ด นี่เยอะๆโอ้โห หนังไงหนัง
ห
กรอบมากอ่ะ
นังหมอบอกว่ามันคอเลสเตอรอลสูงไง
โอ้ แต่อร่อยตรงนี้นะ
เหรอ
ใช่เจ้าไก่ยังไม่หมดเลยเป็ดมาใหม่แล้วผม ราดน้ำหน่อยฟึง
กินเสร็จนี่เราจะบินกันละ ผมได้กลิ่นน้ำมันเป็ดเอาเป็ดมาทอดเหรอ
เหมือนทานเป็ดปักกิ่งพะโล้ เพราะว่าหนังกรอบแต่ดันมีหนังติดมีเนื้อติดมาด้วยแล้วมีน้ำพะโล้หอมผลไม้ อร่อยเท่
ปนกันยุ่งอร่อยมาก อร่อยมากๆอันนี้ฮะ
คุณผู้ชมความน่าสงสัยคืออาหารจานนี้เขาทำให้มันกรอบได้ยังไงบอกเลยเท่มาก
แถมมีผลไม้โรยหน้า
ใช่เท่มากอร่อยมาก
มีดอกอะไรบ้างแต่ดอกใช่ไอ้มันทานได้อยู่แล้วดอกไม้พี่เอ๋ไม่ต้องห่วงแต่ว่าอยากจะรู้ข้างล่างมันดำๆนี่มันอะไรหมูซีอิ๊วหรือตัว
มารับประทานได้ใช่ไหม โอเค ใบ เนี่ยขออนุญาตแหวกความสวยงามลงไปดูหน่อยนะครับนะ
ได้เชิญเลยแต่ว่าเพิ่งมาเห็นก็เดี๋ยวนี้
ขออนุญาตหั่นตรงกลางลงไปเลย เอาละ
หมูชัว
นี่เหมือนกับราดมาอีกแล้วเหมือนกันนะ
ใช่
ฮะลักษณะของเส้น
ราดมาเสร็จแล้วเราก็มาโรย
ครับ
เนื้อวัว
อันนี้หัวเป็นของผมนะฮะ
เพราะว่าผมไม่ทานมาเกือบจะ20 ปีแล้ว
เขาจะได้กลิ่นเขาเลยทันที
จะรู้ทันที
ครับเหมือนของผมละ
งั้นผมกลับไปเป็ดอย่างเก่าเป็ดส้มอย่างเก่า
เป็นเนื้อวัวที่สตูมาเปื่อยยุ่ยพร้อมรับประทานทีเดียวไม่ต้องพูดถึงความชุ่มฉ่ำของน้ำสต๊อกที่เข้าไปปนอยู่ในเจ้าเนื้อเรียบร้อยตกแต่งด้วยดอกไม้เต็มไปหมดนะครับน้ำสีดำปีเลยนะฮะแล้วแต่ว่าเขาดูดำอร่อย นั่นน่ะเหมือนเนื้ออบเนื้อสตู
เนื้ออบนั่นแหละถูกต้องแล้วมาราดด้วยน้ำซอส
ครับเส้นใหญ่เนื้อเขาไม่มีมันแทรกแล้วก็แต่ว่านิ่มเนื่องจากว่าถูกพวกเจ้าน้ำซุปพวกนี้เข้าไปช่วยเขาย่อยให้เขานิ่มออกมาสวยงามเลยรสชาติดี
แล้วไม่ขาวๆข้างบนนี่พอจะ
มันคือเจ้าถั่วควินัวคุณผู้ชมครับ
ตกลง ไม่ขาวๆเนี่ยนะ
ใช่ครับนึกว่าเป็นงาก็ไม่ใช่นะครับ
มองเหมือนดูเหมือนแต่งามันจะเป็นหยดน้ำหน่อยนี่เขากลม
ครับ ครับ อร่อยเลย
สุดยอด
อร่อยเลยเนี่ย
เราได้ครบหมดเลยนะครับเนี่ยได้ผักได้ไก่ได้เป็ดได้เนื้อได้หมู
ทานไปเรื่อยๆคุณผู้ชมครับถ้าหิวข้าวตักข้าวมาทานด้วยกันเลยครับ
ทานด้วยกันเลยครับ
อร่อยมาก Peranakan ฟู้ด
อร่อยเยี่ยม
เหมือนภาคใต้เลย